ห่างหายจากการทำคลิปไประยะหนึ่งเนาะอาจารย์บุญ ก็เช้านี้อาจารย์บุญมาแชร์เรื่องของการตั้งจิตอธิษฐานหรือเขาเรียกว่าสัจจะ สัจจะอธิษฐาน สัจจะบารมี ซึ่งคำว่าสัจจะแปลว่าอะไรความจริง บารมี 10 ทัศ 20 ทัศ 30 ทัศเนี่ย คือการส่วนหนึ่งก็คือการตั้งสัจจะอธิษฐาน สัจจะบารมีว่าเราจะทำสิ่งใดและเราสามารถทำสิ่งนั้นได้ นั่นคือการ ประกอบไปด้วย การบำเพ็ญบารมี การบำเพ็ญบารมี อาจารย์บุญอธิษฐานในการเปิดเทียน เทียนหอม เปิดยากมาก เทียนหอมเปิดประมาณหลายรอบอะกว่าอาจารย์บุญจะเปิดได้ เมื่อสักครู่อาจารย์บุญตั้งจิตว่าหากอาจารย์จะต้องทำ มีทรายข้างในเนาะทรายข้างในหรือ Higher Self หรือปัญญายาเนี่ยสะกิดบอกอาจารย์ว่า ให้อาจารย์พูดและสอน ในเรื่องของคู่ twin flame คู่ทางจิตวิญญาณในเรื่องของความรัก ดังนั้นอาจารย์จึงตั้งจิตว่าหากอาจารย์จะต้องทำสิ่งนี้ขอให้อาจารย์เปิดเทียนเล่มนี้ได้ ก็ใช้ความพยายามมากนะในการเปิด <laughs> โดยการเอากรรไกรเนี่ยมาช่วยเปิดด้วยกรรไกร ช่วยเปิดเทียนเล่มนี้เพราะว่า ข้ออาจารย์ไม่สามารถเปิดได้พยายามเท่าไหร่ก็ไม่ได้จนเอากรรไกรเนี่ยมาช่วย ในการแงะแงะแงะและเปิดได้ดังนั้น อาจารย์มั่นใจแล้วแหละว่าอาจารย์ต้องทำสิ่งนี้จริงๆในเรื่องของ คู่ทางจิตวิญญาณ ทรายนี้ จะส่งตรงถึงบางกลุ่มบางคนบางท่านเท่านั้น ใครก็ตามที่เห็นสัญลักษณ์ของเทียนหรือในช่วงนี้กำลังดึงดูด อะไรที่เกี่ยวข้องกับเทียนหอม ใครที่กำลังดึงดูดดอกไม้ ดอกไม้สีแดง ดึงดูดดอกไม้สีแดงมีการเห็นดอกไม้สีแดง เห็นเทียนเทียนหอม เห็นสีเห็นไหมสัญลักษณ์นี้ดอกไม้เนาะ มีสีเขียวมีสีม่วง มีสีชมพู green pink และ violet violet สีม่วง ดังนั้นอาจารย์ก็จะหลังจากนี้ไปอาจารย์จะทำคลิปเน้นไปเรื่องนี้โดยเฉพาะเจาะจงนั่นก็คือ Key of Love Unconditional Love ส่วนท่านใดอยากปรึกษาส่วนตัว อาจารย์บุญเปิดโอกาสให้ ปรึกษาส่วนตัวได้ ปรึกษาส่วนตัวในเรื่องของคู่ทางจิตวิญญาณหรือคู่ twin flame ซึ่งบอกก่อนใครไม่เราไม่ได้ใช้ไพ่ในการทำนายใดๆทั้งสิ้น เป็นการสื่อสารระหว่างจิตสู่จิต เป็นการสื่อสารระหว่าง Higher Self เป็นการสื่อสารจากปัญญาญาณ ที่ส่งตรงไปถึงจิต ของท่าน ดังนั้น แน่นอนว่าทุกท่านที่ได้มาเจออาจารย์บุญนั้น ไม่มีความบังเอิญเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ไม่มีความบังเอิญเกิดขึ้นใบนี้เนาะการปรึกษาส่วนตัวนี้เปิดอย่างเป็นทางการนั่นคือมีค่าครูและค่าบริการ ท่านใดสะดวกมาเจอมาเจอ ท่านใดไม่สะดวกก็คือให้โทรคุย โทรคุยในเรื่องนี้เนาะ1ชั่วโมง โทรคุยเรื่องนี้1ชั่วโมง ค่าครูยังไม่ได้ตั้งนะว่าจะตั้งเท่าไหร่ <laughs> ยังไม่ได้คิดค่าครูว่าจะคิดค่าครูเท่าไหร่ ให้ปัญญายาณบอกอาจารย์แล้วกันว่าอาจารย์ควรคิดค่าครูเท่าไหร่ ในเรื่องของการปรึกษาเรื่องของ จิตวิญญาณ twin flame คู่ทางจิตวิญญาณ หรือความรักในด้านต่างๆอาจารย์จะสอนด้านนี้ไปเน้นๆเลย ทุกอย่างมีวาระเวลาเนาะ ทุกอย่างมีวาระเวลา ไม่มีใคร เกิดมาแล้วไม่ต้องทำอะไร แม้แต่เนี่ยเห็นไหมคำว่าสัจจะบารมี การตั้งสัจจะอธิษฐานไว้ว่า เราจะทำอะไร เราจะทำอะไร ดังนั้น มนุษย์ทุกคนมีเจตจำนงอิสระ ในการเลือกทำในการเลือกเป็น ไม่มีใครบังคับให้ใครทำอะไร แต่จิตวิญญาณเรานั่นแหละ จิตวิญญาณเรานั่นแหละที่เป็นคนตัวบอกว่า เราต้องทำอะไร จิตวิญญาณข้างในของท่าน นั่นแหละที่เป็นคนสื่อสารกับท่านเสมอว่า เวลานี้ท่านต้องทำอะไร เวลานี้ท่านควรทำอะไร ความรักที่แท้จริงในทางจิตวิญญาณ เมื่อวานอาจารย์มาส่งทรายบอกเนาะว่าทรายก็คือ SING แปลว่า inner ข้างใน แปลว่าความรู้สึกข้างใน ความรักที่แท้จริงก็คือไม่ใช่สถานที่ ไม่ใช่สิ่งของ ไม่ใช่วัตถุ ความรักที่แท้จริง คือสิ่งที่ทำให้เราเป็นอิสระ นั่นคือความรัก มนุษย์มักจะเข้าใจว่าความรักคือการครอบครอง ความรักคือการยึดติดและยึดแน่น ซึ่งความรักเหล่านั้นล้วนแล้วแต่ทำให้เราเป็นอะไร เป็นทุกข์ ความรักที่ยึดติดยึดแน่นครอบครอง เป็นเจ้าของ ความหึงหวงทั้งหลาย ความริษยาทั้งหลาย นั่นเกิดจากอะไร เกิดจากการที่เราไม่ได้เข้าถึงความรักที่แท้จริง ความรักที่แท้จริงทำให้เราเป็นอิสระ ความรักที่แท้จริงทำให้เรารู้สึกเบาและสบาย ใจเบาใจสบาย ไม่ได้หมายถึงสบายกายนะ ความรักที่แท้จริง ดังนั้นคู่ทางจิตวิญญาณหรือคู่ทวินเฟลมที่แท้จริง เขามาเพื่อปลดปล่อยเราให้อะไร ให้เป็นอิสระ มนุษย์จะไม่สามารถเป็นอิสระได้เลยหากเขายังไม่เข้าถึงความรักไร้เงื่อนไขที่แท้จริง เพราะเกิดความรักไร้เงื่อนไขจึงเกิดใจที่อิสระ หากมนุษย์ยังหลงผิดและเข้าใจผิดว่าความรักนั้นคือการได้มา การเรียกร้อง การครอบครอง การเป็นเจ้าของ ไม่มีทางที่มนุษย์จะเข้าถึงความเป็นอิสระ ความรักไร้เงื่อนไขไม่ใช่เพียงเพราะเรื่องของความรัก แต่รวมไปถึงทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเพื่อน ครอบครัว พี่น้อง ญาติ เราต่างมาด้วยพันธะบางอย่าง พันธกรรม พันธกรรมหรือพันธสัญญาบางอย่างที่เราตั้งจิตอธิษฐานหรือสัจจะบารมีไว้ว่าเราจะมาเพื่อทำสิ่งนี้ร่วมกัน แต่หากเรายังหลับอยู่ เราก็คิดว่าเรานั้นหนา เกิดมาเพียงเพื่อเอา เกิดมาเพียงเพื่อได้ครอบครองบางอย่าง เพราะความเป็นจริงแล้ว เราต่างก็ไม่ได้เป็นเจ้าของของสิ่งใดเลย ไม่มีมนุษย์คนใดเป็นเจ้าของของสิ่งใดเลยที่แท้จริง เราต่างแค่เป็นสิ่งของของสิ่งนั้น แค่ช่วงเวลานั้น เพราะทุกอย่างไม่มีการคงอยู่ เราต่างยึดความเป็นเจ้าของได้แค่ช่วงเวลานั้น เราไม่อาจเป็นเจ้าของของสิ่งใดได้เลยบนโลกนี้ได้ตลอดชีวิตและตลอดเวลา ซึ่งทวินเฟลมและคู่ทางจิตวิญญาณที่แท้จริง เขาปราศจากการยึดการครอบครอง การเป็นเจ้าของ นั่นคือความรักไร้เงื่อนไขที่ยังดำรงอยู่ ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไร ไม่ว่าเราเขาต่างจะอยู่ในสถานะอะไร ความรักที่ปราศจากอะไร กิเลสตัณหา การยึดครอง การครอบครอง การเป็นเจ้าของ ความรักที่ทำให้ใจเป็นอิสระ อิสระในความคิด อิสระในการกระทำ นั่นคือความรักไร้เงื่อนไขที่แท้จริง และใช้ได้กับทุกความสัมพันธ์ ไม่ใช่แค่สามีภรรยาลูกแม่ ทุกสถานะความสัมพันธ์บนโลกนี้ควรมีความรักไร้เงื่อนไขเป็นสิ่งสำคัญหลัก นั่นจึงทำให้มนุษย์ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันและปรารถนา ให้กันและกันนั้นมีความสุข อย่างไร้เงื่อนไขและการครอบครอง และยึดครองการเป็นเจ้าของ ท่านใดสนใจปรึกษาโรงเรียนทักไลน์มาได้เลย หรือติดต่อที่